ธรรมดาเด้ออีจอยกับพ่ออีจอยนักดัก
อีหวานสองหัว อีหวานเป็นจุฬาสองหัวครบบ่ได้ หวานหวาน
มันหวานครบอะไรซ้ำเจ้าของมัน ก็นาน
อันนี้ของทีมงาน อันนี้โคโยตี
นี่ก็ยังตีบัดนี้
หวานหวานกับโคโยตี
ที่สวยปิวไปเขาป่าหายเขากีบเมฆเลย มันว่าเข้ามาใหม่
ปาดโถสนูว่าวสองหัว ประเทศไทยแลนด์ เอาหวานหวานไปเป็นตัวร่อง สองร้อยกว่านี่ล่ะไป สองเมตร แปดเจ็ดสิบนี่ล่ะเอา เอาเล่าไปลองเบิ่ง
มันดังน้อยๆนึง
มันสิดังจังไดล่ะบัดนี้ วันนี้ลมเย็นมากเด้อค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี คนเล่นวาวนำกันค่ะ มื้อนี้ แอดมินแล้วก็ทีมงานพากันเฮ็ดวาวไปเล่นเพราะว่ารู้สึกว่ามื้อนี้ลมแรงมากเด้อ เอาน้องหวานๆค่ะ ไปเล่นกับทีมงานหวานๆมื้อนี้เพิ่นใส่สองหัว ใส่เทิงสนูพลาสติกแล้วก็สนูหวายค่ะเฮ็ดแล้วใหม่ๆหมาดๆป้ายแดงเลย ก็เลยสิให้น้องหวานนี่ลองเบิ่งก่อนว่าใส่สองหัวมันสิเป็นจั่งใดมันสิขึ้นบ่ซั้นเดะ บ้านเมืองเขาพาเฮ็ดบ่ล่ะพี่น้องว่า ก็ท่าไปเบิ่งไปลุ้นนำกันคือเก่าคือเดิมล่ะค่ะว่ามื้อนี้ วาวเราและทีมงานสิขึ้นบ่ไปลุ้นนำกันเร็วๆจ้า อึ๊บ ผู้ชมวาวค่ะ นี่บรรยากาศ ดอกอันนี้คือสวยแท้พี่น้อง มื้อนี้ยังบ่มีวาวมาขึ้นเด้อ วัยรุ่นยังบ่มา วาวมรณะว่าซั่น
แม่ดูแต่เกมนี้อีกอ่ะ
ครับเดี๋ยวแม่พาไป โอ้ยเพิ่นแล้ว ทีมงานหน่อย แน่นอนแท้บ้านเมืองเขาเจ้าพาเฮ็ดบ่น้อ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งอยู่จังหวัดใดคอมเมนต์มาให้แอดมินแหน่ผู้เจ้าอยู่จังหวัดอีหยังแหน่ค่ะ คนที่เขามาชมเนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กันและกันและทีมงานมื้อนี้เด้อ บอกจังหวัดมาเลยนะว่าอยู่จังหวัดอะไรบ้างนะคะ ที่มักเล่นวาวเด้อค่ะ พูนน่ะสร้างเขาไปทั้งพูนแล้ว สิขึ้นบ่น้อน้องหวานหวานนี่ ไป คืออยู่ตลาด หวานหวานมันขึ้นง่าย โอ้ยอูดสองอัน ไข่ไก่ผู้ใดอันฟักอยู่แตกแท้ๆมือนี่
เอาหวานผมมาจับเร็วๆ อย่างนี้เนี่ย
จับให้ทีมงานกัน
งานห้องเลย หวานผม
หวานขม
เอาใจอัน
หัวหน้าแก่งหัวหน้าเด็กน้อย เบิ่งเบิ่งสัมผัสเรากันเด้ออยู่จังหวัดอีหยังก่อ พ่อใหญ่เป็นคนจังหวัดหยัง
จังหวัดมหาขอนแก่น เบียนายเมืองไทย กลับไปอยู่ขอนแก่นแล้ว
อันนี้กับทีมงานเวียกบ่งานการบ่สร้าง
นี่
<laughs> อีหวานตกต้นไม้ โอ้ย ขึ้นที่ละโตเด้อขึ้นที่ละโตเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินปล่อยวางให้ทีมงานก่อนค่ะ รอสักครู่ มันหวานแล้วก็ไปเล่นอยู่เทิงต้นไม้ยังสั่น ถ้ามาลุ้นน้ำกันรอบสองกับรอบแรกมันบ่ขึ้นขึ้นไปอยู่หน่อยๆเพิ่นยังบ่จับลมบ่จักก็เลยตกค่ะเดี๋ยวให้อัน สร้างเพิ่นเอาขึ้นใหม่กับทีมงานเอาขึ้นใหม่ก่อนค่ะ ถ้ามาลุ้นน้ำกันรอบสองเด้อค่ะเดี๋ยวแอดมินสิ ถ่ายให้เบิ่งแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตปล่อยวาวให้ทีมงานก่อนจ้ะ เดี๋ยวแอดมินสิเป็นคนปล่อยเองก็ได้ แอดมินสิปล่อยเบิ่งก่อนมันสิขึ้นบ่ หวานนี่ แม่สิฮู้ถึงบ่ <laughs> เสียงสนุกแหมเถียงกันอยู่ โอ้ย มันถ่ายแอดมินปล่อยตัวนี้มันจังขึ้นเนาะ อันนี้ปล่อยรอบสองด้วยนี่
ตัวนึงหลังตุ่มๆตัวนึงหลังเติร์ด
<laughs>
โอ้ถือเกยนั่งสบายแห้งแต่ว่า
มันเป็นยังก่อนนี่
มันเป็นอย่างบ่มันเป็นหนักหัววะ
<laughs> เอาไปเผาติ <laughs> ผู้น่ะหวานหวานอยู่เทิงแล้วเพื่อนอยากให้แอดมินปล่อยตัวนี้เนาะ ลมมันแฮงค่ะมื้อนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ว่าติดตามแอดมินเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ที่ชมทุกคลิปที่กดไลค์ทุกคลิป เดี๋ยววาวสามเมตรห้าสิบตอนนี้ก็คือ ตากไม้อยู่ค่ะ ยังบ่ทันแห้งสนิทดีก็คือขึ้นโครงไว้แล้ว แต่น่าจะอาทิตย์นี้ล่ะค่ะแอดมินสิพามาแล่นปะ แล้วก็แล่นให้คุณผู้ชมทุกคนได้เบิ่งทีมงานของเราได้เบิ่งถ้ามาลุ้นมาเป็นกำลังใจว่าว่าวสามเมตรห้าสิบของแอดมินนี่มันสิขึ้นบ่หรือจั่งใด อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ จ้า